โกออนเรดเอซุมิโชสุเกะนักซิ่งบิดหมดปลอกคิดไรไม่ออกพี่ขอทอยเหรียญแป๊บ
มักเต็มกำลัง โกออนเรด
Engine คู่หู สปีดอร์รถสปอร์ต 2 ประตู ผสมนกแร้งสีแดง ตัวเครื่องหมายเลข1เอซึมิโชสุเกะ หัวหน้าทีมผู้มีทรงผมแหลมเฟี้ยวอันเป็นเอกลักษณ์ อดีตนักแข่งรถฝีมือดีที่มีความฝันจะเป็นแชมป์แข่งรถ F1 ให้ได้เลย ได้รับการชักชวนเข้าเป็นโกออนเจอร์จากเหตุการณ์ที่เหล่าปีศาจได้เข้าก่อเรื่องในสนามที่โชสุเกะกำลังฝึกซ้อมมาช่วยกันหน่อยเนอะคู่หู นิสัยพ่อหนุ่มคนนี้ก็สมเป็นพี่สีแดงจริงๆ ทั้งความใจร้อนไม่ค่อยเชื่อฟังใคร แต่ถึงอย่างนั้นแล้วพี่แกก็รักเด็กนะ หลายครั้งที่คิดอะไรไม่ออก เราก็จะได้เห็นพี่เขาทอยเหรียญหัวก้อยให้ดูกันตลอด ทอยนำทางก็ยังได้ วิธีพี่แกก็แจ่มเกิน ในนิสัยพี่แกที่ดูจะไม่ค่อยฟังใครสนใจใคร แต่บางครั้งก็อยากใส่ใจบ้าง อย่างตอนหนึ่งที่ดันไปรู้ว่าน้องสีเหลืองมีออกเดทกับผู้ชาย โชสุเกะถึงกับตามติดไปแอบถึงที่ แถมดันจินตนาการไปเองอีกว่าน้องเหลืองจะออกจากกลุ่มไปแต่งงานอีก ไปคิดเองเออเองซะแล้วเราอะ
นายคิดเอาเองไม่ใช่หรือไงเนี่ย
ถึงจะดูใจร้อนไปบ้าง แต่ในสถานการณ์ที่จนตรอกของทีม เขาก็มักจะเป็นคนที่ปลุกใจเพื่อนให้ฮึกเหิมเสมอ สิ้นหวังแค่ไหนพี่ก็ไม่ยอมแพ้ สมกับเป็นหัวหน้าทีม โดยพื้นฐานที่เป็นคนที่นิสัยดีไม่ได้มีพิษภัย แต่ในครั้งหนึ่งที่ดันโดนพลังของปีศาจที่ทำให้นิสัยเปลี่ยนเป็นขั้วตรงข้ามแบบสิ้นเชิง พี่แกทั้งทำตัวนักเลง ออกปล้นตามร้านค้าแบบบ้าคลั่ง เมื่อพลังหมดรู้สึกตัวก็ต้องออกมาตามขอโทษคนที่ไปทำเขาไว้อะนะโถพี่
โซสุเกะเนี่ยไม่เหมาะจะเป็นคนชั่วเลยนะ
เรื่องดวงเรื่องโชคเนี่ยจะไม่ดีบางครั้ง เหมือนในตอนหนึ่งที่กำลังสู้กับปีศาจอยู่ดีๆพี่แกก็ดันไปสลับร่างกับปีศาจซะงั้น เกือบไม่ได้กลับร่างเดิมแต่ก็ยังดีที่มีคู่หูที่รู้อยู่ว่าไอ้หมอนี่ตัวปลอมแน่ๆ เอาร่างฉันคืนมา ด้านการสู้นี่พี่เขาก็เอาสุดเพราะนี่คือคนที่ทุ่มทั้งตัว เข้าไปในร่างปีศาจคนเดียวก็ทำมาแล้ว ถึงอาจจะเคยเกือบตุยนอนแข็งไปทั้งตัวจากพลังของปีศาจตัวบอสไปแล้ว แต่ก็ยังรอดมาได้เพราะว่าผม
ฉันน่ะเป็นอมตะนะ
เอ้ยเบาดิ
ดวงซวยเอาเรื่องเลยนี่
เฮ้ยไม่ใช่ดวงซวยนะ ฉันน่ะดวงดีมาตั้งแต่เมื่อก่อนแล้วอ่ะ
อาวุธประจำตัวโรซาเบล ดาบยาวลายถนนสุดจ้าบที่ไว้ใช้ฟาดฟันกับกระบวนท่าที่อลังซะ
ซาเบลเทรนเฮ้ยเฮ้ย โกออนเฮ้ยซาเบลเทรนโกออนรันเดวู เฮ้ยท่านโยโกสไต ลาก่อน
ในช่วงท้ายเมื่อได้จัดการกับเหล่าปีศาจซะหมดสิ้น หลังจากนั้นก็ได้สานฝันการเป็นนักแข่งสักที แต่อาจจะไม่ตรงสเปคสักเล็กน้อยตรงที่เป็นรถโกคาร์ทนี่แหละ อย่าขำดิโว้ย
ฮะมักเต็มกำลัง โกออนเรด